คะเริ่มต้นที่ 99 ยูโรค่ะ 150, 150 euro nu kost deze vlot.
มีใครให้มากกว่า150ไหมคะ
ไม่มีเนาะนับเนาะ
นับเลยค่ะรับเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวมี200
เอ้า200 200 euro nu for the floor โอ้โห200 มาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยสิ200 ยูโรสำหรับการทำบุญกระทงหลวงปู่อันนี้คือ หาค่าไม่ได้นะคะ
ปิดที่200ใช่ไหมคะ
200 มีไหมมากกว่านี้200 200 euro meer en 2 3 200 euro verkocht.
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะเรียกน้องขึ้นมารับเลยนะคะ
200 ยูโรนะคะโมทนาบุญด้วยค่ะ
น้อง จ้านางฟ้าจะขอนำกระทงนี้ไปบูชานะคะเอาถ่ายรูปเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะ
ร่วมกันใช่ไหมสองสาว โอ้โหโมทนาบุญ Applaus van de dames dat dit heeft gewonnen. En voor goede doel en donatie, dat is hartstikke leuk en
200 ยูโรเนาะ
lief van hun. โชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขกับกระทงนี้สมหวังตั้งใจ อย่าให้กระทงหลงทางนะจ๊ะสาวๆ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ต่อไปเป็นรายการใครจะร้องก็เชิญ